เพชรกลับไปใหม่แค่นั้น
เออ พี่กลับไปใหม่
เออต้องไปโยก ก็คือต้องใช้ความเร็วของเรา
ใช่ เราไวกว่ามัน แล้วก็ถ้าไอของล่อยังมีอีกบนชั้นหนึ่งโลเห็นอยู่
เราต้อง ใช้วิชานินจาขั้นสูงสุด
ใช่
ต้องโชว์แหละ
ได้ อ่ะอ่ะ
เออเออเออมันมาแล้ว
โอ้ โห
เฮ้ยแต่มันไม่ตามมาตรงแถวนี้นะพี่เพชร
ฮะ
มันไม่ตามมาตรงแถวหน้าประตู
เมื่อกี้มันไม่ตาม
เหรอ
ใช่
โอ้โหโอ้โหเทพเทพโอ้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 
โอ้โห The จุกมาสเตอร์
โอ้โหโอ้โหบอกเลย
วิ่งหอ
บอกเลย ยิ่งโดดยิ่งเซียนอ่ะ
โอ้
อ้า
ของเมื่อกี้
ชมไม่ได้เลยคนคนนี้ เห็นปะ
มันไปไหนแล้ววะ
มันยังอยู่อ่ะยังอยู่ที่เดิมอ่ะพี่นั่นน่ะเห็นปะ
เออทำไมแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ตามแล้ววะ
นี่ไงล่ะ
มันมาแล้วน่ะ
แป๊บหนึ่ง
โอ้โหอีโง่ พี่ดึงก่อน
แป๊บหนึ่ง
ปาปาเลย วิ่ง ดึง ไปเลย
ไปยังอ่ะไม่ไปเหรอ มันไม่ไปอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปเลยตอน ขึ้นกล่องก่อน เห็นปะ บอกแล้วน่า ขึ้นกล่อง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 มันมาอีกตัวนึงไอ้เหี้ย
ขึ้น ขึ้น พวกมึงแม่ง
โอ้ยสัตว์เอ้ยมีตัวเดียวไม่พอไอสัตว์มีสองตัวพ่องอ่ะ
อ่า
เหี้ยเนสซอรี่ผีไอ้สัตว์
เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอวะ
นั่นน่ะพี่บนกล่องนะมีของให้ปลา
อ๋อ
เฮ้ยอู้
คือตอนนี้แบบสติจะหมดแล้วคือ เป็นด็อกเตอร์ที่สมองหมด
พี่เพชร
ทางไหนต่ออ่ะ
บนกล่องใหญ่บนกล่องใหญ่ข้างๆอะ
กูเดี๋ยวอ่ะ
กล่อง บนกล่องใหญ่พี่เพชรหันจอไปทางนั้นขวานั่นน่ะ
เนี่ยเหรอ ให้ขึ้นไปเหรอ
มันมีของให้โยนล่ออยู่
ก็คือจะอันดับแรกต้องวางแผนก่อนว่าโยนล่อเสร็จจะไปทางไหนกัน
ใช่ใช่ เฮียแล้วเป็นชิ้นส่วน เราคิดว่าไอ้พันพวกเนี้ยทำให้พี่อะร้อน
ตั้งสติก่อนแป๊บนึง
เชื่ออะไร เชื่อสัญชาตญาณโลป่ะ ปาไปทางขวา
เนี่ยเหรอ
เออ
ใช่ ปลาทางขวา
แล้วก็วิ่งไป
เออ เลย ปาไปเลย
เอาเลยปะ
เห็นบอกเขาให้
เอาเลยเอาคือนั่นอ่ะมันต้องการอาหารปาไปเลยปิ้วไปแล้ว
แล้วเราต้องไปทางไหนต้องไปทางไหน
ไปทางนู้นข้างหน้า
ไม่รู้ไม่รู้เจอกล่องเจอกล่องวิ่งขึ้นกล่องก่อน โอ้
ส่องดิมองไม่เห็นนั่นน่ะลูกบิดประตู
เอ๊ะ คันโยกอยู่ไหน ไหน
มีลูกบิดประตูนั่นน่ะเห็นป่ะ
นั่นเหรอ
เออ
โอ้โห เราแปลว่าเราคือ
พี่หิ้วกล่อง
พี่
ต้องล่อไปไกลๆอ่ะนะ
ขึ้นมาได้ปะ
ใช่แล้วพี่ก็รีบเปิดเลย
ใช่ ปาไปเลยปิ้ว
ปิ้ว ยังไปแล้วไป
ให้มันไปก่อน
ไปหมุนหมุนหมุน
เปิดเรียกมานี่
หมุนก็หมุนดิวะ
เออ
มึงหมุนหมุนให้กู มึงหมุนให้กู ตอนนี้แบบคลองสติปั๊บ
หน้าแดงแล้ว
โอ้คือแบบ
เฮ้ยมันโยนไปเสร็จแล้วมันกินพี่ เห็นปะ
อ่ะหมุนหมุนหมุนให้กู หมุน หมุน ทางไหนทางไหน เร็วๆมันแดกมึงก็แดกไปเร็วๆมึงแดกแดกไปแดกกระช้าแดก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 
แดกพี่แดก
แดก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 
ชอบชอบ เที่ยวกาดจังเลย
แดกแดกโอ้ย ตายคาหน้าประตู
อ๋อ
ว่าแล้วต้องตายเพราะว่าตัวเหี้ย
ประตูมันเปิดเข้ามาข้างในไม่ได้ดันไปข้างนอกแล้วคือตัวกูขวางประตูตายเอง
กลัวแล้วต้องตายเพราะประตู
วิธีตายคือประตูกระแทกหน้า
ประตูกระแทกหน้าตา